คราวนี้ก็มาถึงวิธีนะครับที่เราจะเอาโพสต์นะครับจากระบบหลังบ้านที่เราโพสต์ไว้เนี่ยครับมาโชว์ระบบหน้าบ้านให้มันสวยนะครับ แล้วก็ดูดีมีคอลัมน์ชัดเจนนะครับ ซึ่งธีม The Seven กับ Visual Composer เนี่ยสามารถทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ภาพรวมก่อนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นการนำนะครับโพสต์จากระบบหลังบ้านมาแสดงในแบบ สาม แถวนะครับ แล้วก็นำแสดงแค่ หก ตัวเท่านั้นนะครับ โดยมีภาพขนาด thumbnail เนี่ยไม่ไม่ใหญ่เลยนะครับ ประมาณ หกสิบ พิกเซลเองนะครับ ซึ่งภาพตรงนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Feature Image นะครับ ภาษาไทยอาจจะถ้าคนใช้ WordPress ภาษาไทยจะเรียกว่าภาพตั้งพิเศษนะครับ คราวนี้เราจะนำมาแสดงได้แบบไหนบ้างนะครับ เวลาเราเอาระบบระบบหลังบ้านนะครับ ในเรื่องของเรื่องทั้งหมดนะครับ นี่คือเป็นเวอร์ชั่นไทยนะครับในโพสต์นะครับ มาแสดงในระบบหน้าบ้านนะครับ ซึ่งแต่ละธีมเนี่ยมีฟังก์ชันการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะครับ และรองรับการแสดงผลที่ไม่เหมือนกัน ผมแนะนำตัวนี้นะครับจะ The Seven สามารถแสดงผลได้เยอะทีเดียวนะครับ เข้าเรื่องแรกนะครับ เราเอาตรงส่วนโพสต์เนี่ยมาแสดงนะครับ ว่าสามารถนำแสดงรูปแบบอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับ แสดงในแบบรูปแบบของที่เรียกว่า block mini ครับ คือเป็นภาพตัวเล็กๆ แล้วก็เป็นลักษณะ list ครับ คือมีภาพทางด้านซ้าย แล้วก็ text อธิบายทางด้านขวานะครับ ส่วนต่อไปนะครับ สามารถนำโพสต์เนี่ยจากระบบหลังบ้านที่เราใส่ข้อมูลนะครับ มาในแสดงในรูปของ Masonry แล้วก็ Grid นะครับ วิธีการสังเกตนะครับในรูปแบบนี้ก็คือว่ามีภาพอยู่ด้านบนนะครับ text คำอธิบายอยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ แตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้คือภาพอยู่ด้านซ้ายนะครับ text อยู่ด้านขวา เห็นไหมครับ แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง list นะครับกับ masonry หรือ grid นะครับ คราวนี้ตัว masonry หรือ grid เนี่ยเราสามารถจัดคอลัมน์ได้ครับ ว่าเราจะเอาจีกี่คอลัมน์ โอ้โห ดีขนาดนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกทีนะครับ นี่ก็และสามารถเลือกได้ว่าจะเอากี่โพสต์มาแสดงนะครับ อีกแบบหนึ่งที่สามารถทำได้คือเลือกส่วนที่เรียกว่า scaller นะครับ คือการเลื่อนนะครับ เลื่อนยังไงนะครับ เราจับเมาส์คลิกลากเลื่อนได้นะครับ เห็นไหมครับ และส่วนที่โดดเด่นมากก็คือว่าเวลาที่เรา resize นะครับ สมมติว่าผมจะ resize ให้มันเล็กลงสำหรับมือถือนะครับ มันก็จะอ่ารองรับให้เรานะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับ เห็นไหมครับว่า Box Scaller เนี่ยมันรองรับให้เรานะครับ ยืดหดขยายให้เรานะครับ จากเดิมที่แสดงแบบสาม สามโพสต์ก็เหลือแค่โพสต์ครึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ถูกใช้ใน Facebook หรือว่าแอปพลิเคชันที่ระดับสูงๆขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับมาไซส์เดิมนะครับ โอเคนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถดึงนะครับข้อมูลของโพสต์นะครับที่เราใส่ไว้หลังบ้านนะเนี่ยมาไว้ในหน้าบ้านได้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่น่าใช้เลยนะครับ คือส่วนของการนำแท็บมาใช้นะครับ แท็บกับ Block Mini นะครับ ตัวเนี้ยซึ่งสามารถทำงานเข้าได้เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเราสามารถเลือกโหมดที่ หนึ่ง ในแท็บหนึ่ง แล้วก็โหมดที่ สอง ในแท็บสอง ได้นะครับ หรือจะเพิ่มแท็บที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า ก็สามารถทำได้นะครับทำได้ขนาดนั้นเลยนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับของการใช้ธีม The Seven คู่กับ Visual Composer นะครับในการนำข้อมูลระบบหลังบ้านนะครับ ในส่วนของโพสต์นะครับ มาแสดงในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบมินินะครับ คือแบบ list นะครับ คือภาพทางซ้าย เทคทางขวานะครับ แบบ Masonry หรือ Grid นะครับ คือมีภาพด้านบนนะครับ text ด้านล่างนะครับ แล้วก็จัดคอลัมน์ได้นะครับ และแบบสุดท้ายนะครับ คือแบบ Scroller นะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเลื่อนนะครับ blocks เนี่ยไปทางซ้ายหรือขวาได้นะครับ รองรับ touch screen ภายในอุปกรณ์ประเภท mobile ด้วยนะครับ และแบบ block mini เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับแท็บได้นะครับ คือสามารถเอามาใส่ในแท็บได้นะครับ นี่คือภาพรวมของการทำงานในรูปของ blocks นะครับ และ สาม ตัวนี้นะครับ blocks mini block masonry grid นะครับ แล้วก็ block scroller พวกนี้อยู่ไหนนะครับ อยู่ในส่วนไหนของของ Visual Composer นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ เวลาที่เราสร้างหน้าเพจขึ้นมาใหม่นะครับนะครับ สร้างหน้าเพจมาใหม่แล้วนี้นะครับ สลับเป็นแบบ Back End Editor นะครับ เราจะเห็น Visual Composer ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ตัวที่ Element นะครับ เขาจะเรียกว่า Element นะครับ ที่ดึงข้อมูลของโพสต์ของเรานะครับ มาแสดงเนี่ย ชื่อว่าอะไรนะครับ เราไปดูกันนะครับ ตัวที่จะใช้ดึงนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดเหมือนที่เราเอ่ยชื่อไปเมื่อกี้ครับ Block Mini ครับ หนึ่ง ตัว Block Masonry and Grid แล้วก็ Block Scroller นะครับ นี่คือ สาม ตัวนะครับ ที่เอาไว้สำหรับดึงข้อมูลของโพสต์นะครับ มาแสดงในเพจของเรานะครับ ได้อย่างสวยงามนะครับ และสามารถจัดคอลัมน์ได้นะครับ แล้วก็จัดความกว้างของ Feature Image โชว์ title ซ่อนข้อมูลอะไรต่างๆ ได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าการทำงานของ Block Mini Block Masonry and Grid แล้วก็ Block Scroller ทำงานอย่างไรในวิดีโอถัดไปครับผม